นี่นะคะทุกคนตอนนี้พี่เกลลี่ก็มาถึงแล้วนะคะ จะเล่นอะไรกันคะตอนนี้
เล่นห้องของเล่น
โอ้โห มาถึงก็เข้าห้องของเล่นก่อนเลยเหรอคะ อุ้ย โอเค เราไม่ใช่เราเข้าได้ตกใจหมดเลย ดีไซน์มาเขียนป้ายอะไรไว้เนี่ย เป็นไง ตัวสั่น ตัวสั่น
โอ๊ยมันนวดตัว ดีไซน์ทีวี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ แม่กุ้งก็จะพาทุกคนมาตามติดชีวิตดีไซน์กับเกลลี่เป็นวันที่2นะคะทุกคน หลังจากที่เมื่อวานวันแรกเนี่ยเราไปบ้านพี่เกลลี่ใช่ไหมคะดีไซน์
ใช่ค่ะ
ส่วนวันนี้
พี่เกลมาบ้านเรา
ใช่แล้วเย้ เป็นไงดีใจไหมคะ
ดีจ้า
นี่วันนี้นะพี่เกลลี่จะมาบ้านเรานะคะ ทุกคนนี่ตอนนี้เราก็เตรียมตัวรอต้อนรับพี่เกลลี่กับแม่เกดแล้วก็พี่ใหม่จังอยู่นะคะ ทุกคนตอนนี้เขากำลังเดินทางมานะ วันนี้ดีไซน์กับเกลลี่จะทำอะไรจะเล่นอะไรจะถ่ายคลิปอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวแม่กุ้งจะพามาตามติดชีวิตของทั้งคู่นะคะ รอดูกันเลยไป พี่เกลลี่มาถึงแล้วโอ้โหนี่นะดีไซน์เอาสายไหมเก็บนะทุกคนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวสายไหมจะออกไปข้างนอกใช่ไหมลูกเอ้ย ไหมเข้าบ้านเอ้ยไหมเข้าบ้านไหมเข้ากรง <laughs> ปิดเลย ไหมอยู่ในกรงนะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้พี่เกลลี่ก็มาถึงแล้วนะคะ จะเล่นอะไรกันคะตอนนี้
เล่นห้องของเล่น
โอ้โหมาถึงก็เข้าห้องของเล่นก่อนเลยเหรอคะ อุ้ย โอเค เราไม่ใช่เราเข้าได้ตกใจหมดเลย ดีไซน์มาเขียนป้ายอะไรไว้เนี่ย วันนี้จะเล่นอะไรกันบ้างจะทำอะไรกันบ้างนะทุกคนเดี๋ยวแม่กุ้งจะพามาตามติดเลยนะคะ
ต่ออิโนสเกะไว้
อุ้ยมีเลโก้ด้วยไหนดีไซน์ต่ออะไรไว้คะ
อิโนสเกะ
อิโนสุเกะเหรอเนี่ย
ไม่เหมือนเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรทำใหม่อะลองใหม่นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้เล่นของเล่นกันแล้วตอนนี้ก็ถ่ายละครสั้นลงช่องเกลลี่คลิปกันนะคะ
โอ๊ยเจ็บขา
<laughs> โอ้ จะเป็นเรื่องอะไรเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะก็ไปดูได้ที่ช่องเกลลี่คลิปนะคะไปเดี๋ยวถ่ายละครสั้นเสร็จเราจะทำอะไรกันต่อนะแม่กุ้งจะพาตามติดกันต่อเลยค่ะ โอเคค่ะนี่นะคะ ตอนนี้ก็ถ่ายละครสั้นกันเสร็จแล้วแล้วก็มาพักกินขนมกันนะคะ ทุกคนอ่ะ ครับ <laughs> ครับเดี๋ยวกินขนมเสร็จเราจะไปถ่ายอะไรกันเดี๋ยวตามไปดูเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้เราไปถ่ายละครสั้นมากันนะคะ ตอนนี้พี่เกลอยากทำอะไรคะ
ลองเครื่องนวด
พี่เกลอยากลองนั่งเครื่องนวดของแม่กุ้งนะคะ ทุกคนนี่เดี๋ยวดีไซน์จะเปิดให้พี่ลองนะ
เอานวดแบบผ่อนคลายไหมโอเค
เอานวดแบบไหนก็ได้พี่เกลอยากนวดแบบไหนแบบเอนนอนเลยปะ หนูลองมาดิให้พี่นั่งดิแล้วหนูค่อยปรับ <laughs> หนูไปยืนปรับด้านข้างอะพี่เกลนั่งเลยค่ะ
หนูกลัว
ไม่ต้องกลัวดีไซน์เคยนวดแล้ว
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย แค่ผีอ่ะมันตัดนอนยังไง
ปรับยังปรับนอนยัง ปรับนอนให้หน่อย
เอาแขนสอดเข้ามาตรงนี้
<laughs> อันนี้เป็นไง
กดนอนเฮ้ยมันหนีบค่ะ
นวดแบบสุญญากาศอ่ะ
มันไม่นอน
<laughs>
เอ้
เป็นไงเป็นไง
ย มันนวดตูด
<laughs> นี่แม่กุ้งปรับนอนให้ไหนมา
นอนผ่อนคลาย
ตอนนี้นะ
ไม่เอานวดตูดมันเจ็บ
เอ็นแล้ว <laughs> นี่เก้าอี้เอ็นไปแล้วพี่เกลจะหลับแล้วนะตอนนี้
จะตายแล้ว
<laughs> เป็นไง ตัวสั่นตัวสั่น
มันนวดตูด
มือโคตรแน่นอ่ะเท้าโคตรแน่นอ่ะ
เมื่อกี้พี่ใหม่ก็ลองนวดแล้วพี่ใหม่เป็นไงคะ
สบายมาก
ฟินใช่ไหม
มาก
นี่อันนี้เท้าเขาไม่ถึงนะถ้าเท้าถึงอ๋อ
มันจะมีลูกข้างใน
เดี๋ยวให้พี่เกลลองยืนดูเพราะว่าตอนนี้เท้าไม่ถึง
ยืนไหม
ลองไหมลองไหม ปรับขึ้นมาปรับขึ้นมา ยกขึ้นมาก่อนไม่ใช่ยกเก้าอี้ขึ้นมา
เอายกสิเอา
อันนี้เก้าอี้มันนอนอยู่นะเห็นไหมเอาช่วยกันปรับดีไซน์ปรับให้พี่หน่อย นี่ <laughs> เป็นไงเป็นไง อ่ะขยับมานั่งเอาเท้าลงไปซิพี่เกล
เอาเท้าลงไป
ขยับนั่งตัวตรงเอาเท้าลงไปหน่อยเท้าลงไปหน่อย
เท้าลงไปจุ่มๆเลย
เอาเท้าลงไปให้สุดเลย
แน่นนะ
<laughs> อ๋อ รอก่อนรอให้มันอ้าก่อน
มันแน่
รอให้มันอ้าก่อนรอให้มันอ้าก่อนมันจะมีช่วงอ้า
นี่ไง
มันอ้าเราค่อยเอาใส่
เอาแล้วใส่ดิเอาใส่เลย
ใส่ลงไปให้สุดใส่ลงไปให้สุดอย่างนั้นแหละ
มันจะเสียบใช่ไหม
เป็นไง
แค่จี
กระสี
เป็นไงบ้าง มันเป็นลูกกลิ้งไงคือมันคลึงคลึงคลึงที่ใต้ฝ่าเท้าใช่ไหมจักรจีเหรอ
เอาอีก
ชอบไหมอ้าวตอนนี้ซ้อนแล้วคนหนึ่งนวดเท้าคนหนึ่งนวดตัวนะทุกคน ยังไงเนี่ย
สบายนะ
ไปเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกันต่อดีคะ
นวดตูด
เฮ้ยโอพี่ดีไซน์ก่อนเร็วโอพี่ดีไซน์ก่อน
พี่ดีไซน์ร้องไห้
พี่ดีไซน์ร้องไห้นะคะทุกคน
อ๋อพี่ดีไซน์ไม่ได้เจ็บตรงนี้พี่จะเอามือวางเฉยๆ
อ๋อธันวาคิดว่าพี่เจ็บไม่ใช่พี่ดีไซน์ร้องไห้เพราะว่าเดี๋ยวพี่เกลจะกลับบ้านแล้วไม่อยากให้พี่กลับ
ซ้ายไม่เจ็บไปวางกระเป๋า
<laughs> นี่นะคะทุกคน คนที่ทำให้น้องร้องนี่นะคะ ตอนนี้แม่เกดก็จะกลับก่อนนะคะ พี่ใหม่ก็กลับด้วยนะ เพราะว่าน้องธันวาง่วงนอนนะคะ ทุกคนจะพาน้องธันวากลับไปนอนนะ แต่ว่าพี่เกลลี่อยู่ต่อใช่ไหมคะ พี่เกลลี่อยู่เล่นกับดีไซน์ต่อถึง5 โมงเย็นนะ เดี๋ยว5 โมงเย็นแม่กุ้งไปส่งพี่เกลลี่ที่บ้านนะคะ ไปดีไซน์โอเคหรือยัง ไปโอเคแล้วไปเล่นกับพี่เลยค่ะ ไปหาพี่ค่ะ หยุดร้องธันวาบ๊ายบายพี่ดีไซน์ก่อนบ๊ายบาย นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะดีไซน์กับเกลลี่ก็จะช่วยกันอาบน้ำให้สายไหมนะคะ ทุกคนโอ้โห จะไหวไหมเนี่ย
เดี๋ยวหนูเป็นแผนกเดี๋ยวแม่เดี๋ยวพี่เป็นแผนกราดน้ำแล้วก็ อันดับแรกนะคะที่สำคัญก็คือเราต้องถู
ถูกดีไซน์ค่ะกางเกงขึ้นก่อนเดี๋ยวเปียกค่ะดีไซน์จะให้พี่เกลเป็นแผนกเอาน้ำฉีดถูกไหมแล้วดีไซน์จะเป็นแผนกขัดถูสบู่เหรอคะ
ใช่แล้วเราก็เช็ดตัวให้เสร็จด้วยกัน
โอเค โอเค
แม่พี่เช็ดตัวให้มันหนูจะเป่า
โอเค
ช่วยกันเป่าช่วยกันเช็ดนั่นแหละ
ใช่
พี่เป็นขนหรือเปล่าใส่ไหมอาบน้ำไหมลูก
เฮ้ยใส่ไหมกระดิ่งหางแล้วจับจับ
เดี๋ยวปิดตรงนี้เลยไม่ได้
เข้าไปไม้ไปเข้าไป เอออย่างนั้นแหละใส่ไหมยืนแล้วอย่างนั้นแหละเอาให้สะอาดล้างหน้าล้างขี้ตาให้น้องด้วยนะ สายไหม สายไหมตลกอ่ะ โอ้โหสายไหมสบายจังเลยสปาดีไซน์แอนเกลลี่นะคะทุกคน โอ้ช่วยกันขัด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 ถูถูใหญ่เลย สายไหมบอกว่าฟินจุงไปค่ะพี่
นิ่งเลย
นิ่งเลยชอบ นี่นะคะหลังจากอาบน้ำให้สายไหมเสร็จตอนนี้เขาก็ช่วยกันเป่าขนให้สายไหมนะทุกคน โอ้โหนี่ น้องหนาวใช่ไหมคะดีไซน์ น้องหนาวสายไหมจะได้หอมหอมแล้ว น้องนิ่งมากเลยโอ้ยน้องให้เป่า นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เราอาบน้ำให้น้องสายไหมเสร็จแล้วเราจะไปไหนกันคะ
ไปเซเว่นแล้วก็ตอนนี้เข้าสู่ช่วงคุณแม่ลูกสองใช่แล้ว
ป้าเดี๋ยวเราจะซิ่งแว้นไปกันนะไปเลย
เย้ ไปแล้วนะจ๊ะ
ปาร์ตี้บ๊ายบาย ปาร์ตี้งง
ปาร์ตี้ ปาร์ตี้งงบ๊ายบายปากปาร์ตี้สีชมพูอ่ะ
มันยิ้มให้ <laughs> อ่ะไหนดูซิจะกินอะไรกันเอ่ยหรือว่าจะเข้าเซเว่นเลย
ใช่ เซเว่นกินในเซเว่น
ในเซเว่นเหรอคะไปโอเค งั้นไปแวะสั่งน้ำก่อนแล้วไปเซเว่นเนาะใช่ อันนี้เราก็ซื้อข้าวในเซเว่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน โอ้โหเยอะมากเอาไว้หน้ารถก่อน ตอนนี้ดีไซน์กับเกลลี่เขาจะชั่งน้ำหนักนะทุกคน อ้าวพี่เกลชั่งแล้วเหรอคะ เท่าไหร่
27.1
27.1 ตาดีไซน์
หอมแน่
ฮ่าฮ่าฮ่า
24.0.0 แม่
24
เอ้ย ของแม่นู่นแม่ช่างเลย
อ่ะ
พี่แกช่าง เดี๋ยวดูแม่กุ้งนะคะ แม่ต้องอายคนอื่น
โอ้ย
64 64 64.2 ไว้
ได้แล้ว
พอดีเลย พี่
นี่นะคะตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนโอ้โหดีไซน์ซื้ออะไรมากินบ้างคะ
น้ำแตงโมกับ
กับอะไรเอ่ยของดีไซน์
ข้าวผัดไส้กรอก ข้าวผัดไส้กรอก
ข้าวผัดไส้กรอก
แล้วก็เรามีอะไรจะบอกค่ะทุกคน
เดี๋ยวพี่เกลลี่กินอะไรคะ
กินเนี่ยค่ะไก่ทาริยากิ
ข้าวไก่เทริยากิแล้วก็มีไมโลนะคะของพี่เกลลี่นะแล้วก็แม่กุ้งซื้อโค้กซื้อขนมปัง
เรามีอะไรจะบอกทุกคน
มีขนมมีอย่างนี้มาด้วย
ใส่แมสเหมือนกันใส่แมสเหมือนกันมัดผมเหมือนกันแต่งตัวเหมือนกันใส่รองเท้าเหมือนกันมีคนทักว่าแฝด
อ่ะฮะ <laughs> เป็นแม่กุ้งแม่กุ้งก็คิดว่าแฝดตัวก็เท่าๆกันแต่งตัวก็เหมือนกันน่ะ นี่นะตอนนี้เราก็จะกินข้าวดูหนังกันใช่ไหมคะดีไซน์จะเปิดอะไรพี่เกลลี่ดูคะ
ควิดเกม
ว้าวนี่เขา
ลุ้นระทึกค่ะ
ใช่เขาจะดูสควิดเกมกันนะคะทุกคนเอาโอเคเปิดเลยดูหนังชิลๆกันนะคะแล้วเดี๋ยวหลังดูหนังเสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสองสาวนี้จะทำอะไรต่อนะคะ
จีรีเปิดสควิดเกม
มาแล้วโอ้โหซิ่งจังอะใส่กระโปรงด้วยนะน่ะ <laughs> นี่พี่เกลปั่นจักรยาน นี่นะคะทุกคนหลังจากที่กินข้าวแล้วก็ดูสควิดเกมกันเสร็จแล้วนะคะแม่กุ้งก็ให้ดีไซน์กับเกลลี่ถ่ายละครสั้นนะก็เลยต้องเปลี่ยนชุดนะคะพอถ่ายละครสั้นเสร็จเขาสองคนก็มาเล่นสกูตเตอร์แล้วก็ปั่นจักรยานกันนะคะทุกคนตอนนี้เป็นเวลา5 โมงเย็นกว่าแล้วนะก็คือเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งแม่กุ้งก็จะพาพี่เกลลี่ไปส่งที่บ้านแล้วนะคะ เฮ้ยสลับกันแล้วพี่เกลลี่เอาสกูตเตอร์มา โอ้ ดีไซน์โอ้โหอย่างซิ่งเลยไปเดี๋ยวจะไปส่งพี่แล้วนะ นี่นะคะทุกคนตอนนี้แม่กุ้งก็พาพี่เกลลี่มาส่งที่บ้านแล้วนะคะอยู่ไหนกันเอ่ยนี่พี่เกลลี่นะทุกคน หูตอนนี้นะเกือบ6 โมงเย็นแล้วนะคะทุกคนบรรยากาศที่เชียงใหม่คือแบบอึมครึมแบบว่ามืดฟ้ามืดฝนเหมือนฝนจะตกมากเลยนะ นี่นะคะตอนนี้เราก็มาส่งพี่เกลลี่ถึงที่บ้านแล้วนะไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะวันนี้เราตามติดชีวิตวันที่2ใช่ไหม พรุ่งนี้วันที่3นะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะทุกคนวันนี้ฝนจะตกแล้วไปดีไซน์กลับบ้านกันสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะบ๊ายบายค่ะ